อีตจ๊กโนโอ้จุเเ่น1,2,3จอ,อ,อนี่คือะีคทาทำอิตช้อมตกิจทาทมอิดเทียรค้เข้ากล้ลกดูนะนนี้ครับ,บ,บ,บนะอิดชอบิดเตะใครอยากเป็นมาชอบริกูกูชอมให้เป็นเติเลยท,ทำอิดอล้ลืม ย่อเครื่องซ้ายออกสิขาเฮาไม่ไม่สิ้นย่อออกเฮ็ดได้แล้วโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยผิดแล้

ผ่านนี่ผานไปแล้วเราต้องยืนตัวซึ้งยืนตัวมุนตัวทมุนตัวหมุนตัวพอเราจะยู่เบื้องนี้เราก็มุนตัวไปก็เบื้องซ้ายมุนตัวไปมุนซ้ายเรื่อยมุนตัวอ่าเราผ่านแล้ว ขันแล้วยืนขาซ้ายออกสองนขาที่เราไม่ถนัดเนื้อปลายไม่ตึงออกหน่อยนึ่งปุ๊บตบเหมนะดูอีกทีปุ๊บตบไหมตบเมื่อเราผ่านถ้าหัวเขาแล้วเราก็อัปเดตขึ้นเรื่ยอยเรื่ยอ,อย ขึ้นเรื่อยหัวเล็กเก่งจฮนะจำเฮลจำเฮลเก้าคือเก้าเก้าคือเดิมไม่โดนไม่โดน โดนเยโดนนหน่อยานี้เรายังไม่เคยซินนะเราจะซอมเรื่อยอันมันเป็นบางทีอันจะพิกอาจจะเจ็บตัวก็ได้เราต้องคอยๆซ้อมไปเรื่อยๆเพรานานเก็บมันก็เป็นแล้ว เลี้ยงสอบแลอวกันพี่ก็เทไ่เปิดมไม่โดนไม่โดนเห็นหเห็นา โซ่เจ้าไงล่ะเมื่อเราจะชิมไทยเอลแล้วเขาก็อัพเดทขึ้นเรื่อยๆอัพเดทขึ้นเห็นไหมโอ้ยชูกันแล้วน่าอกนาอกนาอกนะครับเห็นไหมอย่าลืม

ครูใดอยากเป็นผู้ใดอยากได้ต yeah, mm ้องเฮ็ดครูทาครูทีต้องเป็นแน่นอนถ้าอยากเป็นปีนอยเป็นเต็สปัดกระตอดูพร้มทำนะครับอัพเดทไปเรื่อยๆถึงไหมเอ็ดเลยเอ็ดเลยตัวนึง อีกกินจำยนนี่าอกนะขาอกนะบนะครับนเาจะเป็นขาอกแล้วเราก็อัปเดตขึ้นอัเดขึ้นเรื่อยๆเพื่อจะพัฒนาตัวเองกขมัวนะงมัวขัวนไห วัวนะครับทำแบบตัอแบบ in เดิมงอมึงชาออกจางขามุงราออกแล้วก็รูเตะถ้าเบิรงหัวนี่เราจะผิดพลาดเราก็ไม ну ่เคชินปันใดบางทีอาจจะเตะในมางกระดอกรับจาว่ากันนะครับเพราะว่าเราก็ไม่เป็นเราหาก็ชอม เฮ้ยไม่เฮ้ยไม่เฮ้ยไมเพื่อมันชู่มทำนี่เลยเวลาเราจะโดนเตะมันอาจจะขาลงมันจะเอ็ดแบบนี้เห็นไหมถ้าเราไม่เอามือค้ำมันจะเอ็ดแบบนี้มันเก็บตัวได้ để cuốn dưới rưỡi. เขาจะเป็นชาหัวแล้วสำหัวแล้วเขาอาดเด็ขึ้นอีกเรื่อยๆเาค้อยหัวเห็นไหมอาเด็ขึนเรื่อยๆให้มันพัฒนาตัวเองเห็นไหมเห็นไหม Đúng nó, đúng nó. Ôi, nó, Ủa, nó. Ừ. Đi Ủa, rồi. Đi đi rồi. เติร oh. oh, er. oh. oh, ์นไปขึ้นกันมาโอ้ยโอ้ยเร็ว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 เร็

chúng tôi bay không chắc được điên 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 điên

เดินเข้าไปคือปรึกษาโอโเต๋ลองดูอีกทีนะเรียกติงตัวทิงตัวโอ้โหมาึกเลย